อุ้ย
สวัสดีค่ะหลิงหลิงควงค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมกรณ์นภัสค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างภาพยนตร์ธี่หยด 3 ค่ะ ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันเลย
1 2 3
เมื่อ 80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล พวกสูเป็นใคร จะเข้าไปที่นั่นทำไม
พวกเรามาตามหาคน
บอกสะดดเรียงเป็นป่ามรณะเต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับ
ใครอ่ะ พี่อุ้ม
พวกผีป่าคงฆ่าพวกสูตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
เฮ้ยใต้น้ำไม่ไหวอะใต้น้ำขอบาย
สมองทำอะไรมันไม่ได้เลย
หรือว่ามันคือ mermaid
คาถาอาคมและเครื่องรางจากที่อื่นใช้ไม่ได้ผลกับที่นี่
โอ้
เ
เพราะข้า
ย
ทน
บอกสู่แล้วใช่ไหมสู่กำลังท้าทายอำนาจผีป่า
นั่นคือกระพวนเงินมันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัยมาถึงตัว
ตะปูนี่ศักดิ์สิทธิ์แน่
เดี๋ยวก่อน
เอ็งมันเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ
ข้าจะเป็นฝ่ายข้าไม่ข้าจะต้องปกป้องดินแดนของพนมของข้า
สงสารน้อง
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้พลาดไม่ได้นะ
ค่ะ
กลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
ไอ้อยาก ครูออมครูออมเฮ้ยนี่ใครคะเดย์ ใครอ่ะ
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
นี่ อุ้ย
เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
เฮียหมอ
ยี่กิน ยี่กินเจ้เหรอ
เมื่อ 80 ปีที่แล้วหมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาดพวก
เดี๋ยวนะ
พี่ กลัว โดนกินพุง
ผีเยอะมาก
นี่เขาบอกไงว่าผีอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไง
ตอนนี้ใจเต้นตุบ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 
มันขนลุกอ่ะมันแบบ อย่างเงี้ย คือเอาว่าเอกลักษณ์ของธี่หยดอะ คือผีมันแบบ physically จับได้อะแบบจับได้ฆ่าได้ยิงได้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนมันแบบเข้าถึงตัวเราอะนึกภาพออกไหมแล้วก็แบบอุ้ยพวกนี้สู้มันสะใจยังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาว่ามันน่าดูมากเลยเพราะว่ามันดูแบบเนื้อเรื่องซับซ้อนมากเลยอะภาคเนี้ย
เท่าที่ดูมาหลีกว่าภาพสามน่าจะน่ากลัวสุดแค่ดูแค่นี้เลย
อืม อยากดูแล้วอะ
สำหรับใครที่กลัวหนังผีรู้ป่ะภาพแรกหลิงเอาพระเข้าไปด้วย
ฉันเป็นคนชอบหนังผีมาก
<laughs> เพราะหลิงเป็นคนไม่กลัวไม่ดู หนังผีเลยอ่ะหลิงว่าถ้าดูก็คงค่อยพระเข้าไปอ่ะ
Oh my god เออ อืม
เออ หลิงชอบซีนสุดท้ายที่สุดเลยอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันลูกเจ๊จะเป็นแล้วในนี้อ๋อที่มีลูกแล้วเหรอ
ที่ หลิงชอบที่เขาเลีย ดูแบบเหมือนจะกินอ่ะแล้วมันดูหลอนดูน่ากลัวมาก
ใช่มันแบบน่ากลัวจริงๆขนลุกยังพูดเลยยังขนลุกเลย
ๆเนาะ
แบบลูกเจ๊จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเหมือนจะกินลูกเดย์เข้าไปอ่ะ
อ๋อดูน่ากลัว
อืม ฝากภาพยนตร์ธี่หยด3ด้วยนะคะทุกโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ทั้งระบบปกติแล้วก็ระบบ IMAX ด้วยนะ
ไปดูกันเยอะๆนะคะ